หลายปีเลยทีเดียวนะครับ ถึงวันนี้เราก็ยังต้องร่วมเดินทางกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็มีภาระหน้าที่อยู่อีกจุดหนึ่งผมก็รับปากกับ แม่น้องเกด พร้อมด้วยทีมงานนะครับและน้องชายผมบอกไม่ต้องห่วงนะฮะมาแน่นะครับ เพราะว่าเราจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กัน เหตุผลที่มันเกิดขึ้นวันนี้ การบาดเจ็บและเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน ผู้ที่บริสุทธิ์ มาเรียกร้อง ความถูกต้อง และความเป็นธรรม ในเรื่องของประชาธิปไตย ผมบอกว่ามันผิดเหรอ เริ่มต้นมาเนี่ย19 กันยา 49เนี่ย ถามว่า ใครเป็นคนเริ่มต้น และก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่จะมี19 กันยา 49เนี่ย แล้วมึงตั้งไอ้พวกเสื้อเหลืองขึ้นมาทำไม วันนั้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชา พออาศัยเสื้อเหลืองเสร็จครับ มาอาศัยเสื้อเขียว วันที่19 กันยา 49ปล้นประชาชนปล้นประเทศไทย อาศัยเสื้อเขียวแล้วไม่หนำซ้ำครับอาศัยคนหัวงอกอีก มายามวิกาลครับ พาโจร เข้าไปในพระราชวัง ผมถามว่าวันนั้นเนี่ย ถ้าคนหัวขาว ไม่ได้พาไอ้กลุ่มคมช.ชุดนี้เข้าไป แล้ววันนี้ วันที่10 เมษายนวันที่19 พฤษภาคม 53จะมีคนตายหรือไม่ก็ไม่มี ประชาชนเขาอยู่ดีๆ น้องเกดเขาก็ทำหน้าที่ เป็นหน่วย ที่มีจิตอาสาดูแลพี่น้องประชาชน ทั่วๆไปในสังคม ซึ่งมีจิตอาสา ทำงานให้กับสังคม เขาก็ทำมาตลอด แต่พอไอ้สันดานเฮียพวกนี้ออกไป มันมีคนตายอะครับพี่น้อง แล้วคนตายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะไปปฏิเสธไม่ได้ ว่าหลังจาก19 กันยา 49ผลพวงจากคมช.มาถึงการจัดตั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลโจร แล้วผ่านครม.ตรงนี้ เงิน 6,000 ล้าน ให้กองกำลังติดอาวุธ แล้วออกไปทำให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตายที่ถนนผ่านฟ้า หน้าสี่แยกคอกวัว โรงเรียนสตรีวิทย์ หลังจากนั้นก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนไปถึง ราชประสงค์ แล้วกันเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่วัดปทุม แล้วก็มีน้องเกตหนึ่ง ในจำนวนนั้นที่เสียชีวิต ผมถามว่า อาวุธ ที่ทำให้ประชาชนและจิตอาสา พี่น้องที่อาสาสมัคร เข้ามาช่วยเหลือประชาชนเนี่ย มันเป็นอาวุธสงครามทั้งสิ้น และผมถามว่าอาวุธสงครามเนี่ยมันมาจากไหน มันไม่ต้องไปสรุปยาก อาวุธสงครามมันจะไปอยู่ในท้องนามันเป็นไปไม่ได้ อาวุธสงครามมันจะมาจากชาวนาเป็นไปไม่ได้ อาวุธสงครามเหล่านี้ มันมาจากคลังแสง มันมาจากค่ายทหาร แต่มันแฝงไปด้วยสันดานโจรที่อาศัยชุดทหารใส่ออกมาปล้นประเทศและออกมาทำร้ายพี่น้องประชาชน ผมจึงบอกกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กับไอ้สิริโชค มึงจงรับรู้ไว้ วันนั้นมึงอาศัยเสื้อเหลืองแล้วมึงก็มาอาศัยเสื้อเขียววันนี้มึงจะมาอาศัยเสื้อดำอีก ส้นตีนเถอะครับ ถามหน่อยว่าถ้าวันนั้นเนี่ย มึงไม่ได้สั่ง หมาตัวไหนมันสั่งอ่ะก็มึงมันเป็นนายกโจรอ่ะ นี่มันเป็นความจริง แล้วไอ้สิริโชค ไอ้นี่ไม่ต้องไปพูดกับมันดีไม่ต้องไปเรียกมันคุณ มันเรียกไม่ได้ มึงไปเอาเอกสารที่ไหนมา บอกว่านิติวิทยา ไอ้หาฉบับจริงมันอยู่กับน้องกูนี่ มึงไปนั่งเทียนเอามาหรือเปล่า หรือว่าคิดจะเขียนอะไรก็เขียน สันดานชั่วยังไงมึงก็ชั่ว เมื่อวานนี้มีคนออกมาอีกแล้ว ออกมาบอกว่า ให้ประชาชนทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงรักกันเสียสละให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าเราต้องเสียสละผมก็อยากจะฝากบอกไปคุณนั่นแหละต้องเสียสละ เสียสละซะ ลาตายก่อนกำหนดมากไปเลย ทำเป็นตัวอย่างให้คนลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้ดูได้เห็น ว่าสิ่งที่ออกมาการันตีประเทศไทยโชคดีที่ได้อภิสิทธิ์เป็นนายก มันผิดไหมล่ะ แม่งผิดเต็มเต็ม วันนี้ยังมีหน้ามาบอกให้คนเสื้อเหลืองเสื้อแดงรักกันเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงจริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหา มันมีปัญหาไอ้คนที่สร้างขึ้นมา ไอ้คนที่มันควรที่จะเสียสละ ต้องคนที่อยู่ข้างหลัง มันจะเป็นไออีตัวไหนก็ตามแต่คุณนั่นแหละต้องเสียสละ เลิกการกระทำสิ่งที่มันสร้างปัญหาให้บ้านเมืองแตกแยก สร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเดือดร้อน มันไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ประชาชน มันไม่ได้อยู่ที่พี่น้องคนเสื้อเหลืองเสื้อแดงมันอยู่ที่หัวขาวโว้ย มันไม่เกี่ยวเลยกับเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงเสื้อเหลืองก็จะทำมาหากินเสื้อแดงเขาก็ทำมาหากิน รักความถูกต้องแต่แม่งสีขาวนี่แหละ หัวขาวนี่แหละ ยุยง ผมถามว่าคืนนั้นเนี่ยพาคมช.เข้าไปในยามวิกาลน่ะไม่ใช่หัวขาวแล้วใครวะ แล้ววันนั้นที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นนายกใครว่าออกมาการันตี มันก็คนคนเดียวทั้งสิ้น ก็แสดงว่าเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนคนนี้ อยู่เบื้องหลัง ปฏิเสธไม่ได้ หรือว่าจะปฏิเสธ เที่ยวออกมาบอก วันนี้เราต้องช่วยกัน ยืนให้เต็มอย่าให้คนชั่วมีที่ยืน ป้องกันไม่ให้คนชั่วมีที่ยืน กูว่าพยายามยืนแต่คนชั่วแม่งเดินลอยหน้าลอยตา เมื่อวานก็เดินออกมา นี่แหละครับพี่น้อง ผมจึงบอกว่าถ้าสิริโชคมึงแน่จริง มึงออกมาสิเอกสารที่มึงเอาขึ้นน่ะที่เอาออกมาให้ชาวบ้านตบตาชาวบ้านดูอ่ะเอาออกมา ไอ้พวกนี้มันหมาเห่าใบตองแห้งอ่ะ ผมบอกว่าหมาเห่าจะไปเห่ากับหมา เตะแม่งเจ้าของหมาไปเลย การสร้างความจันไรและสร้างความชิบหายต้องยกให้ไอ้พรรคนี้ ไอ้มีคนหน้าดำทำมาบีบน้ำหูน้ำตา ร้องห่มร้องไห้ไอ้เฮีย แล้ววันนั้นที่ประชาชนตายอ่ะกูไม่เห็นมึงร้องเลย ผมจึงบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องครับ ทั่วทั้งประเทศเขารู้พฤติกรรมไอ้สารเลวพวกนี้หมดละ เดินไปไหนมาไหน เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นคนหรอกครับเฮ้ยเฮียเดินมาแล้ว เมื่อวานเห็นบีบน้ำตาเฮียบีบน้ำตาอีกแล้ว มันไม่ใช่คน นี่คือความเป็นจริงพี่น้องครับ ผมจึงกราบเรียนว่า เรื่องทุกเรื่องเนี่ย ถ้าไม่มีคนบงการ ไม่มีคนอยู่เบื้องหลัง และไอ้คนที่อยู่เบื้องหลัง ก็ไอ้คนที่ชอบประตูหลังนั่นแหละ มนุษย์เขาชอบประตูหน้าแต่ไอ้บ้านี่ชอบ